นี่คือกิลเดอร์ตาแกสุดอัปรีย์แห่งเกม ROV ทั้งผิวก็ยานหนังก็ย้อยเข่าก็คดหลังก็โค้งซ้ำร้ายจะเป็นคนสัปดนอีกด้วย และที่กล่าวมาข้างต้นไม่เป็นความจริงเลยแม้แต่น้อย เจ้าสัวกิลเดอร์เป็นสุดยอดบุคคลแห่ง ROV ที่ควรยกย่องเชิดชู และเป็นสุดยอดโรมมิ่งอันดับหนึ่ง ด้วย skill ที่ครบเครื่องทั้งการ stun ระยะไกลจนทำให้ศัตรูมึนงงชั่วขณะ และกล้ามขาที่แข็งแกร่งดุจไม้สูงไม้ท่อน จึงสามารถวิ่งตามศัตรูด้วยความว่องไวดุจสายลม และด้วยความเก่งกาจฉกาจฉกรรจ์ของพี่กิลเดอร์ ทีมจึงได้ first blood มาอย่างงดงาม และนอกจากรูปร่างที่สง่างามราวกับรูปปั้นสวรรค์ ภายในจิตใจของเจ้าสัววัยหนุ่มก็แสนจะงามงดหยดย้อยราวกับน้ำค้างทิพย์จากสวงดาวดึงส์เขาช่วยชีวิตเจ้ากระรอกอวกาศเอาไว้อย่างอ่อนโยน และได้ย่างเท้าอย่างสง่างามเพื่อเข้าไปขับไล่ศัตรู แต่ช่างน่าสงสารเจ้ากระรอก มันเดินเข้าไปอย่างไม่รู้อิโหนอิเหน่ ก่อนที่จะพบกับกรงจักรตรงหน้า ใครเห็นก็ว่าตาย แต่ เอาไม่ตายเอามันไม่ตายอ่ะ ทำไมอ่ะ เจ้ากระรอกแวะตี creep ป่า แต่โดน creep ป่าตีตาย <laughs> ข้าพเจ้าเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาก เจ้าสัววัยหนุ่มกำลังย้ายร่างงามแกร่งดุจนักรบแห่งสวรรค์ชั้นฟ้าเพื่อไปช่วยเจ้าด้วงตีนางคีรา แต่ทว่าสิ่งมีชีวิตจากนรก ได้เปิดเผยตัวตนออกมา มันเดินย่างสามขุมเข้ามาอย่างไร้ความหวาดกลัว มันเข้าร่ายรำด้วยท่วงท่าอันพิสดารและน่าสยดสยอง จนในที่สุดเจ้าสัวกิลเดอร์ ก็ต้องถึงคราสิ้นชีพตักใส โอ้ลุงเอ้ยไม่รู้จะเข้าไปทำไมถอยออกมาแต่ทีแรก ก็เป็นความผิดของเจ้าด้วง ที่บังอาจพาเจ้าสัวไปตกอยู่ในพื้นที่อันแสนจะอันตราย ชั่วจริงๆ ในตอนนี้นางคีราได้ทำการเปิด ulti อย่างปองร้าย แต่ก็ถูกหยุดไว้ด้วยแขนอันแข็งแกร่งของกิลเดอร์ แล้วเขาก็หลบด้วยสายตาอันเฉียบแหลมราวกับพญาอินทรีกิลเดอร์นั้นเป็นคนที่มีราศีเปล่งปลั่งและทรงพลังอำนาจ เพียงแค่ตอนที่เขาเดินไปตลาด เสียงฝีเท้าของเขาก็ดังลั่นราวกับกลองศึก สร้างความฮึกเหิมให้กับเพื่อนๆ หรือแม้แต่เสียงตดของเขานั้นก็สามารถเปล่งออกมาได้อย่างน่าเกรงขามราวกับเสียงของพญามังกรที่กูร้องก้องเมคิน และตอนนี้เขาก็ยืนหยุดนิ่งคิดแผนบางอย่าง เขาลาด creep ป่าเฟนิกซ์ด้วยหมัดฮุกขวาที่สง่างามที่สุดเท่าที่มนุษยชาติจะสามารถทำได้ เฟนิกซ์กำลังยืนตะลึงให้กับรัศมีออร่าอันเปล่งปลั่งปังปึงกระดึงกระดังของเจ้าสัว กิลเดอร์ขยับกายาอันงามแกร่งดุจยอดผามหาคีรีไปยังเลนบน ก่อนที่เขาจะทำในสิ่งที่สวยงามที่สุด เข้าล็อกสองผ่องแผ้วแวววิลาศเรืองอำนาจจรัสรัศมี แสงเปล่งปลั่งดังเพชรเกล็ดมณี ในเกมนี้มีเขาเราสุขใจ เจ้าสัววัยหนุ่มรูปงามคนนี้ช่างมีกลยุทธ์อันสูงส่งเสียเหลือเกิน แถมยังเป็นคนที่ดีอีกด้วย ดูสิ อ้าว สุดท้ายเป็นคนอย่างนี้เหรอฮะลาดเพื่อนโถ่ไอ้แก <coughs> คือมันก็เพิ่งคิวแรก เป็น sup ก็ต้องได้ kill บ้างธรรมดา โถดูสิ เพื่อนๆทั้งสี่คน ไม่เคยที่จะเต็มใจแบ่งปัน kill ให้พ่อหนุ่มรูปงามคนนี้เลย ต่างจาก Richman Shop ที่แบ่งปันสิ่งดีๆให้ลูกค้าตลอดเวลา Richman Shop ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้มีเงินคืนเติมได้ 24 ชั่วโมง เติมเกม ROV บนเว็บ รับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลด พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุดถึง 10 เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม จ่ายได้หลายช่องทางแถมยังเติมได้ทั้งเว็บและไลน์เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น เศรษฐีหนุ่มรูปงามเยื้องย่างกายาอันผ่องแผ้วเข้าไปกด skill อย่างงดงามที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เขายอมเสียสละให้ม้าแทงป้อม ส่วนตัวเขายอมเสียสละไม่รับ damage เอง และด้วยความดีที่เขาได้ทำเมื่อครู่นี้ เทวดาจึงคุ้มครองให้เขารอดจากนางคีรา ในช็อตนี้สถานการณ์ทีมอยู่ในขีดอันตราย เขาจึงเสียสละเข้า fight ไปอย่างงดงาม โดยถ้าหากเจ้าสัวรูปงามคนนี้เลือกที่จะถอยออกมาก่อน ไม่เข้าไปแจกเพิ่มเพราะศัตรูเยอะแล้วเพื่อนก็ตายไปสองคน ทีมก็คงแพ้แน่นอน และด้วยการเสียสละอันมีเกียรติของเขา เพื่อนๆจึงได้สร้างอนุสาวรีย์เข้ามาตั้งแทนป้อม เกิดเหตุการณ์ทะเลาะวิวาทขึ้นที่ป่าฝั่ง buff ฟ้า เศรษฐีหนุ่มรูปงามได้เดินเยื้องย่างเข้าไปเพื่อช่วยเพื่อน และคอยยิง support อยู่ห่างๆอย่างห่วงๆบัดนี้เจ้าเฟนนิกกำลังหนีตายจากเจ้าแวน เจ้าสัวกิลเดอร์เห็นดังนั้นจึงได้ทำการพุ่งเข้าไป ulti อย่างงดงาม เขาช่างเป็นคนที่มีน้ำใจอันงามเลิศประเสริฐศรีมณีผ่องเสียจริงๆ สายตาอันแหลมคมราวกับพญาเหยี่ยวของกิลเดอร์มองเห็นคีร่ากำลังเข้ามาหลอยบ้าน เขาเดินดักด้วยสติปัญญาก่อนจะ ulti มึงหลบ ulti กิลเดอร์ทำไม ท่าน ulti อย่างดีงามที่สุดแล้ว ช่างต่างจากความอัปรีย์ที่กำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ แจ๊ะเศรษฐีหนุ่มรูปงามผู้มีปัญญาเฉียบแหลมกำลังพาเพื่อนขึ้นบ้าน เขากด ulti เพื่อดักฟลอเรนติโนอย่างงดงาม ใช่ครับ เขาเป็นคนฉลาดมากจนมองเห็นอนาคตได้ เจ้าสัววัยหนุ่มรูปงามผู้มีสติปัญญาอันเฉียบแหลมและมีร่างกายที่แข็งแกร่งดุจหินผาได้ทำการกด ulti เพื่อล็อกแวนเอาไว้อย่างงดงาม ก่อนที่จะ skill สองใส่ดวงฮะเกิดการปะทะขึ้นหลังจากที่เจ้าแวนได้สิ้นลมตดลงไป เจ้าสัวพุ่งเข้าไปแต่ว่าโดน stun เพราะว่าหล่อเกินเหตุ แต่ดูเหมือนว่าบัดนี้สถานการณ์จะไม่สู้ดีนัก เจ้าสัวจะรอดชีวิตหรือไม่ แต่ดูท่าแล้ว ชีวิตของเขา คงต้องรอดอย่างแน่นอนนี่ไงรอดมาตีบ้านต่อด้วยดูซิช่างงดงามเสียเหลือเกิน ในเกมที่สุดจะเสียเปรียบ และเพื่อนๆไม่ทำอะไรเลยแม้แต่น้อย คงจะไม่สามารถมาไกลได้ขนาดนี้ หากแม้นขาดกิลเดอร์ไปสักคนเดียว เจ้าสัวกิลเดอร์ได้เข้าไปแทงป้อมและตีบ้านอย่างแข็งขัน จนในที่สุด เคหสถานของศัตรู ก็ได้แตกพ่ายลงไป ตูม Victory